คำเตือน รายการนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ อายุไม่ถึง สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ วิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ
ไหวไหวไหวเปล่า
เออเออเอามึงหลบหย่อยเหรอมึงรู้จักหย่อยเปล่า
หนึ่งขอแป๊บซี่เพิ่มหน่อยหนึ่ง
ไอ้หย่อยเอาดิไอ้หย่อย
จัดแลบุตร
มาท่าน
มามามาไหนไหนลูกลูกลูกน้องน้อง
ว่าไง
แคบนะพี่
อ่าได้ยินแล้วว่ามา
เออพี่บุยะส่งส่งจดหมายมาบอกว่าเดี๋ยวจะมีส่งคนมาช่วย
อ่ากำลังมาใช่ไหม
ใช่แต่ผมไม่รู้นะว่าเป็นใคร
ได้ หวังว่าจะเป็นคนดีๆแล้วกัน
นั่น
นี่
โดนโดนโดนไป
เมื่อแดงเมื่อแดง
เออเอามันหย่อยหย่อยเอา
ใส่
หย่อยหย่อย
เออเออหย่อย
ลูกน้องมึงนี่ก็ต่อยพอได้
โอ้
พอพอพอมึงอย่าซ้ำกันนะมึงอย่าซ้ำกันนะ
เอามาบุหรี่สองซองเอามาบุหรี่สองซอง
ไอ้บุตรมึงเอามันออกไปดิ
ดูแลกันเอาเองนะดูแลกันเอาเองนะ
ใคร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 ต่อ
ไอ้บุตร
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้แบรนแบรนอยู่ปะวะนั่งหลับปะเนี่ย
เรียกเรียกเรียกเทพเทพพิทักษ์มาดิ
อยากโดนตีนว่ะ
ไอ้เช้า
เย้
นี่ไงไอ้บุตรมึงต่อยกับไอ้เช้าเลย
ไอ้เจ้าจัดไรเจ้า
เอาดิบุตรเอาดิ
เย้คู่นี้เอากูเหมือแดงเอาบุหรี่หมอนหนึ่ง
เอาไปไป
นารองเท้าแดงเห็นป่ะ
ถ้าลูกพี่
มึงไม่เกี่ยวมึงหลบไป
ถ้าลูกพี่กูล้มมึงมาเอาที่กูแสนหนึ่งกุ้งอ่ะ
เย้สด
อย่ามั่นใจไปนะ
พี่ผมอ่ะโนหนึ่งเว้ย
มา
เอานะไปกูให้สัญญาณไปเลย
กูว่ามวยนี่ดู
น้องเบา
เออให้ชัดให้ชัด
นั่นแหละนั่นแหละไอ้เบา
จ่ายโกงครับเอ้ยอย่าเล่อย่าหันหลังไอ้เบา
ไม่
เอ้ย
เขาไม่หลบอ่ะ
อย่าเล่นเลยอย่าเล่นเลย
อย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่นมันไก่อันตีจนตายไอ้เบามันไก่
อย่าอย่าจะเข้าไปใกล้พี่เดี๋ยว
เฮ้ยมึงชกหรือมึงต้องตากันเนี่ยฮะ
ไก่มันตีจนตายไอ้บุตร
มึงเอาดิ
ปั่นนั่นแหละ
พอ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 
เอ้ยอะไรวะดอก
อะไรวะ
ปวดฉี่กูปวดฉี่กูปวดฉี่
ไอ้ยาลังกา
ลูกพี่กูเยี่ยวก่อนดิวะ
ลูกเล่นเยอะนักดอก
บุตรเอ้ยมึงสุดยอดจริงเลยว่ะ
กูปวดฉี่
กูอยากชอบ
เล็กไอ้โชว์อีก
กูปวดฉี่ไงกูบอกกูปวดฉี่
โอ้ย
โอ้ยไอ้สัตว์นี่
เฮ้ย
ถ้ารถรถด่วนไม่ทำทำ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนั่นเหรอ
สงสัยได้
เฮ้ย
นักโทษใหม่มา
อะไรวะน่ะ
น่าจะใช่อ่ะพี่
เพื่อนใหม่ด้วย
โอ้โหแม่งอารวาสว่ะ
ไอ้เหี้ยไม่ต่อยตำรวจ
มันบ้าปะ
ใครวะ
ลอยนัดไอ้เบานี่เดี๋ยวลอยนัด
ตัดจังเอามาตึงตัดจังไอ้เบานี่
เออสดนัดดอก
จะบอกนะคนที่มาช่วยเราอ่ะบ้าอย่างเงี้ยนะ
ไอ้นี่เหรอมาช่วยเราอ่ะเขาบอกว่าส่งจะส่งเข้ามาใช่ไหม
ใช่ส่งเข้ามาพี่ยาพี่บุยะบอก
เฮียสดยิ่งกว่าปลา
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
เย็ด
เฮียโคตรสด
ได้หยัดแมวได้ตัวแหละ
แม่งเอ้ยผู้หญิงก็ไม่เว้น
โอ้โหแม่งสดจังวะใครวะน่ะ
บุตรส่งเข้าส่งเข้ามาช่วยหรือส่งมาฆ่าเราวะ
บุตรมึงท้ามันต่อยเลยมึงท้ามันต่อยเลย
ทืบกระโปงเขาเรียก
ไอ้บุตรมึงท้ามันต่อยเลย
ใครเนี่ย
ต่อยต่อยตำรวจกลัวกลัวกลัว
มึงก็ย้อนคนพิการจัง
นักเลงจังวะญาติพวกมึงมันอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใครรู้จัก
ร้อยจังไอ้เบานี่ก็มา
เฮ้ยใจมันใจมันได้ว่ะพ่านพ่านถือว่าพ่าน
ฮะ
เฮ้ยเสียงคุ้นคุ้นว่ะ
มันคุ้นๆเลย
โคตรคุ้น
เดี๋ยวก่อน
เฮ้ยคุ้นคุ้นว่ะ
เออ
โดโคตรเก๋าโคตรเอา
นี่เหรอพวกหัวแถว
พวกกระจอกมึงฟังกูนะเว้ยกูมาใหม่กูจะเป็นใหญ่ในที่นี่มึงอย่ามาแหย่มากู
ใครกันจอกวะ
สดนัดไอ้บ้านี่
ไม่ดาวได้ไอ้เบา
พวกขี้คุกกระจอกของพวกมึงอ่ะอย่ามาเทียบฉันว่ะ
เจอกับ
เฮ้ยกูว่านะ
วี เค เว้ย
ยำตีนแม่งก่อนดีกว่ามั้ง
มาคนเดียวสดนัดดอก
อย่ามาใกล้กูอึดอัดชิบหายเกะกะเอ้ย
ทืบมันเลยจัดเลย
เอาเอาแม่งเลย
เอาเลยอ่ะ
กูไม่ต้องเสียเงินหรอกกับตัวแบบเนี้ย
เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าแฮร์รี่
ครับพี่
มึงแอบเอายาห้องพยาบาลมาใช่ไหม
ใช่
ฉีดให้มันเลยเอางี้ไอ้เจมส์มึงบอกว่ามึงเข้ามาแป๊บนึงนะมึงได้ยินไหม
กูได้ยิน
อย่าบอกนะ
ว่าไง
อย่าบอกนะว่ามึงเข้ามาช่วยกูอะ
มึงอยากรู้เหรอ
โอเคงั้นมึงต่อยกับพวกมันก่อนเลยกูหมั่นไส้มากสองรุมหนึ่งไหวปะ
ไหวหมดอะ
ได้แล้ว
แต่กูมีเรื่องจะ
ว่า
ได้เดี๋ยวมึงต่อยก่อน
แต่ว่ามันต้อง
เฮ้ยไอ้นี่นักมวยกูกูพนันเลยอ่ะพนันห้าหมื่นกับบุหรี่สามซองมึงมันบอกว่าเพื่อนกูเนี่ยมันบอกว่ามันให้พวกมึงอ่ะสองมันหนึ่งเอาลูกน้องมาเลย
สอง
เออ
ได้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 เอางี้เอางี้เอางี้ลูกน้องกลัวมันไปเข้าห้องน้ำคนหนึ่งว่ะเอางี้กูขอของเสือสักคนแล้วกันนะ
ไงไอ้ตัวใหญ่อ่ะเอาตัวใหญ่มาดิ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
อ่าอ่าไอ้พี่มึง
ไอ้หยอย
มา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 ไอ้หยอยมามามา
ต้องโดนด้วยใหญ่
เดี๋ยวมึงเจอมวยจีน
เย้
เจ๊มวยจีนก็หัว
จีนกงหรือเปล่าวะ
จีนนะจีนเตี้ยอดี
เจ๊ตีน
มีใครเล่นนอกกูเปล่าบุหรี่สองซองมีใครเล่นนอกเปล่า
เย้
ไอ้หยอย
จีนจีนจีน
กูให้มึงเปิดก่อนเลย
จีนจีน
เอา
เจมเจมบอกสองหนึ่งว่ะ
เออ
เออไหวไหวไหว
นั่นเลยมัน
หรือเปล่า
หมัดหรือนุ่น
โอ้โห
นี่
มันหรือนุ่น
แกไหนหนักเลงนัด
แฮร์รี่มึงว่ารอดปะเจมขอสองหนึ่งให้มันไป ไอ้เจมแฮร์รี่
ครับพี่
ไอ้เจมนี่เหรอที่เขาส่งมาเนี่ย
ผมว่าชัวร์
มันบอกว่าใช่ว่ะ
ดิวะสองหนึ่ง
เพราะว่ามีแค่คนเดียวที่เข้ามาตอน
โอ้ย
โบยะบอกว่า
ทำได้แค่นี้เหรอวะฮะ
ไอ้เจมยงเลยเจม
แทงกัน
ไอ้เจมยงเลยมวยจีนแม่งเลยมวยจีนเลยเออยงแม่งเออมาแล้วยงแล้ว
ปั่นอะไร
ปั่นได้เปล่า
เจอหมัดตรงอะยง
ไหวไหวเนี่ย
อะไร
ยงเจอหมัดตรง
เอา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 ยังไงยังไงยังไง
เจมมวยจีนเลย
เลยอย่านะรับเลย
อุ้ยอุ้ย
ยังไง
อุ้ยอุ้ย
ยังไงเขาแพ้ยังไงเขาแพ้
แล้ว
เฮ้ยมวย
จีนมาแล้วเต้าหลิน
มวยจีนนี่เคยงัดอนาคินมาแล้วนะเว้ย
เฮ้ย
เออเออ
ซุปเปอร์แพ้ซุปเปอร์แพ้ว่ะเชื่อกูดิ
เออ
โดนแหละโดนแหละโดนแหละ
ซุปเปอร์ต่อยไม่เป็น
ยังไงยังไงไอ้หย่อยล่วงไปแล้วนะมึงจะเอาไงฮะไอ้เขาแพ้
มาดิวะไอ้เขาแพ้ไอ้กระจอกโอ้โห
ดอกเออหนึ่งลุมสองไอ้นี่ดอก
รับจะมารับ
หนึ่งลุมสองดอก
ว่าไงมีพวกกระจอกตัวไหนอยากวัดกับกูอีกไหม
เปรียวนัดน้ำไม่อาบดอกเออ
แม่งเอ้ยสุดยอดว่ะกูได้พนันนะ
เข้าโกง
ไอ้บุตรเสียบุหรี่กูด้วย
นักโทษทุกคนกลับเข้ากรงได้แล้วหมดเวลาแล้ว
โอเคครับ
ตัวแบบตัวแบบมึงกูไม่ต้องเสียเหงื่อหรอก
เฮ้ยสนุกจริงๆเลยเว้ยวันนี้
ไปสองคนอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวตามหลังเดินเป็นแถวด้วยเดินตอนเรียงหนึ่ง
จ้า
เฮ้ยเดินดีเช้าอีกอย่าตีน
น้ำไม่นาย
เฮ้ยเอาตัวมันเหม็นมึงออกไปไกลๆกูดิเออ
เอออย่าแม่ไม่ได้
หนึ่ง
มึงต่อยกับเพื่อนกูไหมเล่ามึงต่อยกับเพื่อนกูไหมเล่า
เออมึงต่อยกับเพื่อน
ร้อนเย็นร้อนสดจริงๆพวกมึงเนี่ย
เดินเป็นแถว
ให้ฉัดน้องให้ฉัด
ต่อยกับกูแหล่ๆไหม
มันมีแหลกนิดๆนะผมเห็นแล้วเมื่อกี้
เอาทั้งหมดหยุดหยุด
อ้าวฟันเฟื่อยเบา
เหี้ยละกะ
เข้าแถวบอกแล้วไงทั้งหมดทำท่าเตรียมวิดพื้นเตรียม
ฮ่าอะไรวะ
เข้าแถวอยู่
ทุกซ้อมเชยดอก
แม่งโดนซ้ำอีกแล้วเพราะพวกมึงอ่ะเพราะพวกมึงอ่ะ
ละกะ
วิดพื้นเตรียมบอกว่าวิดพื้นไม่ใช่ซิทอัพ
โอเค
push up push up push up
มันทำยังไงอ่ะ
ท่าอะไร
เดี๋ยว
ท่าอะไรอ่ะ
push push up
อ้าวอ้าวอ้าวต่อเข้าแถวต่อเรียงหนึ่ง
สองหนึ่งสาม
เข้าแถวต่อเรียงหนึ่งเลยก็ได้
push up you know you know what เหรอ
ยืนเลี้ยงให้เป็นระเบียบเข้าใจคำว่าระเบียบไหม
นักโทษหนวด
ครับ
นักโทษหนวดยกมือ
ไอ้เขาแพ้มึงอ่ะ
อ่าหันหน้ามานี่หันหน้ามาหาผม
ดูดูปากกูไอ้เบ้า push
ทุกคน
push
ทุกคนยืนต่อแถวทุกคนยืนต่อแถวคนนี้คนที่ยกมือ ต่อเรียงหนึ่งต่อเรียงหนึ่งถ้าไม่เป็นระเบียบก็ไม่ต้องเข้า
จะเหยียบตีได้เปล่า
เฮ้ยเร็วเว้ยหนาวเว้ย
ฝนก็ตกเออ
ข่าวว่ามึงจะไม่รอดอยู่แล้ว
สอง สาม
เร็วปฏิบัติ
เร็วนะให้มึงอยู่ถึงนาทีสุดท้ายแล้วกันนะ
หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
ต่อต่อต่อละครับ
ต่อครบยังอ่ะงั้นเดินไป
นับตลอดนับ
ว่าเราสั่งไม่ได้สั่ง
ผู้คุมมันดีกว่า
เออ
เจมส์ใจเย็น
ได้อยู่แบบนี้
เฮ้ยสมศรีเนี่ยมันแจ่มจริงๆเลยนะบรรท้ายเนี่ย
รอดูแล้วกันว่าเกิดอะไรขึ้น
เงียบปากเราเดินไปเงียบปาก
แถวแถวบ้านนายเขาเรียกว่าบ้านท้าย แถวบ้านผมเขาเรียกว่าโบง
โอ้โห
ไปเขาคุกนับยอดนับยอดอ๋อเขาเรียกว่านับยอดเหรอ
แดดรู้
แดกตับแม่งเลย
เจอกูในบล็อกได้เว้ย
เย้
เข้าไปเข้าไป
เจอกูในบล็อกก็มา
กูซองหมอกูเหรอฮะเดี๋ยวกูซัดแม่ง
ไปเข้ากรงใครกรงมัน
ห้าวว่ะ
ไปเข้ากรงใครกรงมันไป
โอเค
เฮ้ยเราไปสักกันดีกว่า
เจมส์ อ่ามีใครจะฝังมุกไหมไอแฮร์รี่ฝังฝังมุกเป็น
เจม บี เค น่ะต้องการของเล็ก
ของกูโดดปลาหมึกแล้วกูไม่เอาแล้ว
ขอขวดมิรินดาขวดหนึ่งดิ
เยสไอ้สัตว์แตงขวดมิริน
แป้งแป้งสีฟันมีไหมแป้งสีฟัน
กูอย่างชอบเลย
มีใครเอาแป้งสีฟันไหมกูมีนะ เจมมานี่มากูฝังมุกให้ ห้องในสุดเลย
น่าสนใจว่ะฝังมุก
มึงเคยลองยังอ่ะ อ่ะมึงกด
กูใหญ่แล้วกูฝัง
มึงเอางี้มึงกด P E E แล้วมึงงัดออกมา อ่าเดี๋ยวกูทำให้
เข้ากองไป
เนี่ยเดี๋ยววิธีการฝังมุกนะ อ่าเอามึงยื่นยื่นออกมายื่นออกมายื่นออกมา เดี๋ยวกูเนี่ย จะเอาก้นขวดมิรินดาแล้วเดี๋ยวกูเหลาให้
เปิด
เหลาเหลาเหลาก้นขวดให้งามๆเลยอ่าเดี๋ยวกูเป็นเม็ดกลมๆแล้วเดี๋ยวกูอ่ะมีแปรงสีฟันอยู่เดี๋ยวกูเอาเสียบให้แล้วยัดเข้าไปเอากี่เม็ด
เอา มึงจะกี่เม็ดก็ได้ของกูใหญ่เอามาหลายๆเม็ดเลย
หันมา
อ่ะหันไปแฮร์รี่เสียบเลยอย่าร้องนะมึง
ใหญ่ที่ไหนอย่างกับคนเป็นซิ่ว
เอาแฮร์รี่เสียบเลยกูไม่อยากมอง
คนคนคนเป็นเป็น
เอาสาม สอง หนึ่งแฮร์รี่เสียบเลยเสียบเลย
เสียบแล้ว
อ๋อ
นิดนึงเอ็มเจม
เลือดพุ่งเข้าตาเลือดพุ่งเข้าตา บิดบิดไปงู้นอ่ะ
โอ้ตายบ๊อบนัดดอก
กูชอบว่ะ
เอา
ชอบความเจ็บปวดนี่ว่ะ
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ไอ้แฮร์รี่ใส่ใส่อีกสองเม็ดไปใส่สองเม็ดไป
โอเคโอเค
เอามาอีก
เอาหนึ่ง
ชอบเว้ยวู้ฮู้
ใส่ใส่เป็นลูกโม่ไปเลย
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
หกหก
เออ
ปืนเอาลูกปืน
อีกเม็ดหนึ่งอีกเม็ดหนึ่ง
เออคุณตำรวจขอยืมลูกปืนเอามาใส่แทนมุกได้ไหม
ฝังลูก
โอเคเข้า
ข้างบนเบาๆกันหน่อยข้างบนเบาๆหน่อย
มันจะดีเหรอวะไอ้เชา
เฮ้ยอย่าเสียงดังนี่เดี๋ยวนายรู้เฮ้ยพวก
รบกวนคนอื่น
โอเค
ผมแย่ไป
โอเคโอเคเรียบร้อย โอเคเจม มุมแคบปะกูได้ยินกูไหม
กูได้ยิน
แผนการคืออะไรแล้วมึงแล้วมันมันจับมึงมายัดเข้ากรงได้ไงเนี่ย
กูไม่ได้ยินว่ะ
ได้ยินกูยัง
กูมีเรื่องจะคุยกับมึงว่ะ
ว่ามา
อืมเรื่องมันก็เป็นเรื่องสำคัญนะไอ้เฉา
อ่า
ฟังกูให้ดี
ว่ามา
ไอ้โบยะมันให้กูมาช่วยมึงแลกกับที่กูน่ะจะได้อภัยโทษโดยการที่มันจะถอนฟ้องให้กูไง
อ๋อมันจะถอนฟ้องมึงแล้วมึงไปทำว่าแต่มึงไปทำคดีอะไรกับพี่โบยะมา
มึงอยากรู้เหรอ
ว่ามาเลยกูอยากรู้
กูโหดไปหน่อยวะกูนะมึงฟังเลยนะกูไปทั้งปล้นบ้านพีอีเผารถขโมยอาวุธตบแม่บ้านเตะหมามันขโมย
พอละ
มึงไม่อยากรู้แล้วเหรอ
กู
มีเยอะนะเว้ย
กูถอดใจตั้งแต่มึงตบแม่บ้านแล้วมึงนี่มันเหี้ยจริงๆเลยว่าแต่แผนการที่มึงเข้ามาเนี่ยมึงต้องทำไง
กูมีแผนแล้วกันนะแผนกูก็คือ
อ่ะ
เดี๋ยวมึงนะกระทืบกูเลยมึงกระทืบกูให้หนักเลยโอเคไหม
กระทืบมึง
กระทืบกูยังไงก็ได้ให้กูเจ็บปวดที่สุดจนหมอแม่งมา
อ่า
เสร็จแล้วแผนต่อไปกูจะเอาน้ำเกลือที่หมอมาเนี่ยเอามารักษากูเนี่ยทำอาวุธหน่อยวะ
โอเคได้งั้นมึงหันหลังหันหลังไปหน้ากรงอ่ะเจ้า
เจ้าอย่าพึ่ง
ว่ามา
กูขอทำใจก่อน
ได้ทำใจนะทำใจ
มึงไม่ต้องแรงมากนะ
ไม่แรงนะได้
อ่ะ
ไอ้เจมคนอย่าง
อะไรของมึงวะ
มันเลวจริงๆเลยนะมึงรู้ไหมมึงแย่งเมียกูเมียกูนมใหญ่ขนาดนั้นมึงแอบนองนมเมียกูไอ้เจม
มึงรู้ได้ไงว่าใหญ่เล็กเล็กนิดเดียว
ไม่
เอาดิดอก
ทะเลาะกันทะเลาะกัน
ไม่เสียงดัง
ออกไปเลยทำออกไปเลยออกไปเลย
กองไหนหาสิกองไหน
ดังดังจังจังวะ
เช่านัดเผื่อเขาซักกัน
มึงเออมึงอะมึงกับกูมึงอะ
เอออย่าอย่าเดี๋ยว
มึงสู้ดิมึงมองเมียกูเหรอมึงมองนมเมียกูเหรอไปไหน
ไหนมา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 
หยุด
เอ้ยไหนมาไหนมาไหนมา
มองนมเมียกูเหรอมึงมองนมเมียกูเหรอไอ้เจมส์ชั่วชั่ว
พอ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 
โอเค
หยุด
เอากงไปเขากง
อ๋อ
อ่าตำรวจคนข้างล่างอ่ะ
หนักเลยนั้นอ่ะ
พาเขาไปโรงพยาบาลหน่อยไปห้องพยาบาลเร็ว
เฮ้ยเมื่อกี้มันก็ต่อยผมอ่ะผมขอไปด้วย
ใช่ผมเห็นผมเห็น
เมื่อกี้
ไปตามมา
เมื่อกี้อ่ะมัน
ตามมาตามมาตามมา
มันแซวเรื่องนมเมียผมอ่ะมันบอกเมียผมนมไม่สวยอ่ะแต่เมียผมสวยมากนะนมเมียผมอ่ะประมาณสามแปดสามเก้าเอาวางบนโต๊ะที่ดังปุ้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 ง
พาผมไปห้องพยาบาลหน่อยครับ
อยู่นี่
อ๋อแผลผมเปิดเลือดผมพุ่ง
ไอ้เจมส์กูว่าไม่ใช่แผลกูต่อยมึงละน่าแผลฝังมุกแล้วมึงอ่ะ
ตำรวจดูเลือดเต็มหน้าผมเลย
น้ำหนองไหลแล้วครับหน่อยครับ
ไปไป
เข้าไปข้างในหาหมอเลย
หมอผมต้องการน้ำเกลือล้างแผล
ทีละ
เอาน้ำเกลือมา
คน
เอาน้ำเกลือมาหมอ
สวัสดีครับทักทายสี่พัน
น้ำเกลือหมอน้ำเกลือ สวยเอามาอีกหมอ เอามาอีกหมอ
แผนอะไรของมันวะ
เอามาอีก สวยหมอ อ่ะ
กูบอกแล้วอย่าเซานมเมียกูกูว่า
เดี๋ยวล้างเองหมอไม่ต้องหมอไม่ต้องเดี๋ยวล้างเองอ๋อ อ๋อ
มันล้างแผลหรือมันทำอะไรวะนะ
เจ็บเว้ยเจ็บ
เออ เอาละ
เ
เจมมันก็ต้องคารวะกูนะเพราะกูสาปานีมึงเมื่อกี้กูสาต่อยเบาๆแล้ว
เออ
เออ
เสร็จแล้ววะ
เสร็จไวเหมือนกันนะ
หมายถึงกูล้างแผลเสร็จ
เสร็จแล้วก็กลับเข้ากรง ไป
ไป
เสร็จแล้วก็กลับเข้ากรง
ขอบคุณมากนะหมอ
ครับ
ที่หลังไม่ต้องว่ะ
เล่นสดครับอันนี้สดครับ
แซ่บจริง
ๆตอนนี้เราอยู่สองช่องทางนะครับใน Nimo แล้วก็ใน Facebook แต่คืนนี้ Nimo ล้วนๆนะครับ ดูบุหรี่ในโรงพยาบาล
ไปเข้ากรงเลย
คูเปอร์เจอ
กูหัวมังกรเว้ย
ไงเช้า
เจอกูแน่มึงอะ
กูอยากเจอจริงๆเลยนะ
เข้าไปเข้าไป
ไป อยู่กันในกรง
ปากแซบเลยหยอง
อย่าคุยกัน
อ่ะว่ามา เข้าแผนแผนคืออะไรวะ
แผน แผนอาวุธไงที่กูบอกมึงอ่ะ
เดี๋ยวก่อนมึงเข้าไปในในห้องพยาบาลไปเอาอาวุธมาเหรอ
กูขอขวด ที่เป็นน้ำเกลือมึงจำได้ไหม
อ่าน้ำ
ไอ้หมอมันเสือกโง่กูว่าแล้วว่ามันต้องโง่เพราะว่า น้ำเกลือสมัยนี้แม่งทำจากขวดแก้วเว้ย แล้วสิ่งที่กูได้มานะเว้ย มึงดู ให้เต็มตา
อ่า
ว่าไงชวลิต มึงเห็นของดีหรือยัง
เดี๋ยวก่อนแฮร์รี่บังไว้ อันนี้มึงมึงมีเหลืออีกอันหนึ่งให้กูไหม
มีอันเดียว
กูต้องการอีกอันหนึ่งอะมึงเหลาให้กูอีกอันหนึ่งดิกูรอได้กูขอเหม่อแป๊บหนึ่ง
กูได้ขวดอันเดียวมึงจะเหลาอะไรวะ
กูว่ามีอีกเชื่อกูดิ โอเค
มึงนี่รู้ดีจังเลยนะ
มึงรอแป๊บหนึ่งกูมาแป๊บนึง กูได้แล้ว
โมยตาย
เออเมื่อกี้กูยื่นกูเหน็บไว้ให้เอวมึงไง
โอเคกูพอจะรู้แล้ว งั้น เอาไงต่อ มึงมี
เมื่อของพร้อมขนาดนี้นะมึงว่าไงอะ
ก็ชิงเก็บมันก่อนที่มันจะเก็บพวกเราไง
จัดการแม่งเลยไหม
เออเราลงไปอ่อยๆมันแล้วเดี๋ยวจัดการเลยแฮร์รี่คุมหลังนะ
โอเคพี่ตามนั้น
มึงนำเลย
ฟิตฟิตฟิตบ้าง
สวัสดีครับ อ่าสี่ทุ่มในเฟซไม่ได้ stream ครับ stream ใน Nimo ดังนั้นกดตามไปใน Nimo ครับผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วนะ ใบหมอน ใบหมอนฝากบอกเสือด้วยนะ เสือจักรอะ คืนนี้เจอกัน ที่ศาล
อ่ะจบเป็นเป็นเป็นไง
ให้พวกมึงฟังนะ
เฮ้ยอะไร
พวกลูกหมาทุกตัวที่อยู่ในเนี้ย
โอ้ย
กูเจมบีเค
ไม่ต่อได้
กูมาใหม่ และกูต้องเป็นใหญ่ที่นี่เว้ย
แล้วไงแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แฮร์รี่
ครับพี่
มึงวิ่งไปล่อตำรวจวิ่งออกจากคุกไปเลยวิ่งตอนนี้ให้ตำรวจทุกคนออกไปเร็ว
โอเคโอเคตาม
มองกูอะมองหา
มองกูอะเดี๋ยวกูตบด้วยบ้อง
อะไรกันกันกัน
กูแต่กัญชาเรายาบ้านเกิดในบ้องเหรอ
เอาละ
มึงทำเป็นวอร์มเหรอ
ฮะ กูบอกคำเดียวนะ แป๊บหนึ่งพวกมึงนี่มันเก๋าพวกมึงนี่มันสดมากเลยใช่ไหมในคุกเนี่ย คุณตำรวจ
กูเหรอ
คุณตำรวจ
ผมคนจนไม้ไล่ยังแต่ใจ
คุณตำรวจลูกน้องผมมันวิ่งออกไปไหนอะทางเนี้ย
อย่าแต่เป็นร้อยน้อง
ลูกน้องผมอะลูกน้องผมไปไหน
ตำรวจทุกคนตำรวจทุกคน
ลูกน้องผมไปทางเนี้ยคุณตำรวจ
ไปดูลูกน้องไปไปดูอีกคนนึง
เออ เดี๋ยวฉันไปฝั่งนี้จ้ะ
พวกมันมามีไล่มาให้แต่เผื่อนพ่อโม่
โอเค
เผื่อนผมก็ไม่มีไล่
ในเมื่อมึงบอกว่ากูอยู่ในคุกกูเป็นลูกหมาใช่ไหมกูเปอร์
อ้าวก็แน่นอน
อ่า
หมา
มึงรู้จักเจมบีเคไหม
ใครวะเจมบีเค
อ่า
มึงไม่รู้จักเหรอ
ไม่รู้จัก
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงได้รู้จักวันเนี้ย
เสือไม่เกี่ยวหลบไป ใครไม่เกี่ยวหลบ
อะไรอะไรอะไรวะ อะไรอะไรกันกันวะต่อยต่อย
เด็กเข้าดีกว่าเรา
เบื่อเบื่อวะ
เหนื่อยยับเหนื่อยนี่
เด็กเข้าวะ
เอาแม่งเลย
เอาแม่งเลย
อย่าแม่แต่งแล้วแต่งแล้วแต่งแล้ว
แม่แทงเอ้ยมันเอ้ยมันเอามันเอา
ล่อแม่งให้หมดล่อแม่งให้หมด
อย่าแม่แต่งแต่งแล้วแต่งแล้ว
โอ้ยอย่าแม่แทง
เจมล่อมันเจม
แทงหิ้วซ้ายเลยดอก
ไม่เกี่ยวหลบไม่เกี่ยวหลบ
เอ๊ะพี่ข้าวอยู่ปะ
โอ้ยอย่าแม่เยี่ยมนัดดอก
โดนกูมึงโดนกู
อ๋ออย่าแม่ซด
มึงโดนกู
เฮ้ยนายนาย
มึงโดนกู
เล็งแทงกันได้นาย
ได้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 
เฮ้ยนายเล็ง
มึงโดนกู
ตำรวจ
มึงโดนกู
เฮ้ยนายนายนายเล็งแทงกัน
เมกาคิวไอ้สัตว์ทุยรู้ไว้ซะบ้างไอ้เหี้ย
พวกกระจอก
คิดว่าในคุกมึงใหญ่เหรอ
เฮ้ยตำรวจมาเลยดิ
ตำรวจแต่งกันแต่งกันแล้วแต่งกันแล้ว
แต่งแล้วด้วย
เอ้า
คุณจับห้องขังเดียว จับทุกคนจับสองคนนี้ห้องขังเดียว
อยู่เบื่อเล่งพกมีดแล้วบอก
จับใครครับ
ห้องขังเดียววะฮ่าฮ่ากูอยากเข้ามานานแล้ว
อ่าเดียว
เอากูไปที
บ่ายแบบมึงสด
บาย ขอบคุณมากเสือ
เออจัดเจน
ได้ครับ
เจอกันที่ศาลฝากบอกเสือจักรด้วย
แล้วเหรอ
เดินเลยครับเดินมาเลย
โอเค
เจมส์เดินมาเลย
จัดเจนเนนบุญ
แล้วแกพ้นโทษแล้วแล้วแกพ้นโทษแล้วถือว่า
มึงนี่สด
เดินแหละเจมส์โดนแหละเจมส์
พอได้ฟังมุกฮิตฮิตฮิตแหม่สดอีตาย
ซัดมาหนาว
จะก่อเรื่องอีกกี่ทีชวลิต
ไม่ก่อแล้วไม่ก่อแล้ว
จริงๆนะเนี่ย
เอาผมเข้าคุกเดียวแล้วผมจบแล้ว เออ
คุณนี่คุณชวลิตนี่คุณนี่ก่อเรื่องตลอดกับผมจริงๆเลยเนี่ย
เอานะนี่ไงไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยเข้าเข้าคุกเรียบร้อยเมกาคิว
พิเศษ special ตลอด ทำตัวให้มันดีๆหน่อย
เป็นเลยเยอะ
เล่งแทงหิว
ไปกลับไปห้องเดิมของคุณดีกว่าไปคุณชวลิต
ได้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 ห้องเดิมก็ได้
กลับบ้านนอกดีไหมวะ
กูเซี่ยวพุงเลยเหรอ
เฮ้ยเจมมาห้องเดียวกันดีกว่าเจม
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
ห้องเดียวกันก็ได้ครับไม่ตีไม่ไม่
ไม่
ไม่ฟังผมนะผมพวกผมเพื่อนกันห้องเดียวกันเนี่ยคุณก็ล็อกประตูดิเจมมา
อยากกินเหนียวไก่อะ เชฟใบหมอนอยากกินเหนียวไก่อะ
เชฟไปหมอนกระทะ
โอเคได้ยินกูไหม
กูได้ยิน
ของที่ ฝากมาได้ป่ะ มีอะไรป่ะ
มีอยู่แล้ว มันเป็นเอกสารสำคัญซึ่งกูก็ไม่ได้เปิดดูนะ แต่ มันฝากบอกมึงว่า มึงไปให้ถึงศาลนะ แล้วมึงเอาเอกสารนี้ไป
ได้เอามาดิ
มึงเลขอะไร
สามหก
นี่คือเอกสารลับสำคัญซึ่งกูก็ไม่รู้ว่าคืออะไร แต่ สิ่งที่กูจะย้ำ มึง ต้องไปให้ถึงศาล
กูต้องไปถึงศาลใช่ไหม
แล้วมึงไปเปิดเอกสารนี้ตอนที่ถึงศาลนะ
ได้ งั้นมึงก็อยู่นี่ไปละกูออกไปอีกห้องนึงละ อ้าวปวดขี้อ่ะผมขอย้ายห้องนะ เจมมึงหลับไปเลย โอเคเอกสารอะไรวะ
คุณออกไปคุณออกไป
เอกสารสำคัญตำรวจรับ